คือถ่ายรูปไปเรื่อย
ไอ้นี่แล้ว
เอาลูกเสือดีกว่า
กลับขึ้นมา
ลงลง
ไม่เลิกอะไร นิดเดียวเหรอ ไม่ใช่ มืดแต่ไม่รู้ว่ามันมีแบบเข้าไปอีกได้เปล่า แบบคนสมัยโบราณเขาเข้าไปที่สมัย ฮะยังนอนอยู่ไหมนะ แมว เอาเหรอ แมว เอ๊ะดูมันเข้าไปนอนนะ แน่ๆดูหางดูหาง
แขกหาย
อยากจะเห็นว่ามันนอนในรูปแบบ
ไม่ได้เข้า
สองตัว
สอง
อ่า
สี่สี่
อ่าสองสี่สี่เลยก็ได้เอาได้เลยอีกแล้ว
แมวสองตัวแมวมีสี่ขาสี่ขาสองตัวสองสี่สี่ แมวดูมองไกลๆดิ แล้วก็แบบ นอนแบบอย่างก็แบบอาร์ตไอ้นั้นไว้เป็นภาพไอ้นั้นไว้เลยอะ เล็กจะสนใจมากเลยอยากเห็นแต่ว่านอนแบบไหนอะ ทุกคนดูดูดูนะคะดูตัวอะไรนะ มีหางออกมานะ ให้ดูตูดมารับกันเนี่ย <laughs> แล้วก็หาง ออกมาเชิญกันเป็นรูปหัวใจ อันนี้เราอยู่ถ้ำกระแตนะคะกระแต อันนี้เราอยู่ถ้ำกระแตนะคะกระแต นี่คือถ้ำกระแต กระแตนี่เดี๋ยวก็แมวมองเห็นแมวแล้วเริ่มเห็นแมวชัดแล้ว
เหน่ นะ
ไป ข้าวไป นั่งตรงไหนได้มั่ง
แล้วก็นั่งเลย
เดินดูก่อน อืมในร้านของฝากแก้วนะคะ ของ เยอะมาก
ข่าวดีนะครับท่านใดสนใจเค้กฝอยทองกับเค้กมะพร้าวอ่อนเค้กสดประจำจังหวัดกาญตอนนี้สุกแล้วนะครับไม่ต้องรอคิวแล้วนะครับเค้กสดมะพร้าวอ่อนเค้กสดฝอยทอง
องุ่นฉันไปเอากินมาดิ อืมใส่ข้างใน
ใครไม่ได้จองไว้มาที่จุดขายวุ้นด่วนนะครับ
ได้ถึงคิวยังไม่รู้นะนู่นน่ะ
ขายหมดภายในสิบนาทีฮะแต่ละรอบจะมีจำนวนจำกัดเพราะส่วนใหญ่คนจะจองไว้ล่วงหน้านะครับใครที่ต้องการเค้กฝอยทองกับเค้กสังขยามะพร้าวอ่อนอยู่จุดเดียวกันนะครับสุกแล้วนะครับใครอยากได้เค้กสังขยามะพร้าวอ่อนมาไวๆครับ ออกได้ประเดี๋ยวเดียวเราขายหมดภายในสิบนาทีนะครับใครต้องการหลายกล่องติดต่อซื้อได้ที่จุดขายวุ้นนะครับ เค้กสังขยามะพร้าวอ่อนนี้ครับ
แปดสิบกันแล้ว
ตลกขึ้นนะครับลูกค้าท่านใดยังไม่มีขนม
ได้แล้วไป
มาซื้อขนมชั้นร้านแก้วกันได้ยังครับอร่อยมากๆหวานน้อยครับสั่งขนมชั้นกลับบ้านสั่งที่ร้านแก้วนะ
แล้วถามว่ารถรถเขามีที่ไว้ไหมเนี่ย ซื้อซะแบบเยอะแยะเลยอ่ะเอาน้ำปั่นนะ แล้วแล้วเขาจะมีที่ไว้ไหมนี่ อยากกินอะไรปั่นเหรอ